สวัสดีครับ กลับมาคุยกันต่อนะครับ หลังจากที่เราเอ่อทำความเข้าใจปัญหาขยะ ความเหนื่อยของพี่ๆคนเก็บขยะไปแล้วเนอะแล้วก็เห็นแล้วว่าจริงๆ ทุกคนก็มีส่วนสร้างขยะขึ้นมา
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาลงลึกในทางออกกันบ้างครับ แบบที่จับต้องได้หน่อย โดยอ้างอิงจากเอกสาร แนวทางสู่เมืองสะอาดและยั่งยืนที่เราได้มา
ค่ะ ก็คือเราจะมองไปข้างหน้ากันแล้ว ว่าจะทำยังไงให้ระบบจัดการขยะมันเอ่อมันมั่นคงมันยั่งยืนได้จริง
ครับผม งั้นเริ่มเลยดีกว่า ข้อเสนอแรกที่น่าสนใจมากคือเรื่องเป้าหมายที่ชัดเจน ในเอกสารเนี่ยเขาเสนอเป้าหมายหลักไว้เลยเอ่อเพิ่มรายได้คนเก็บขยะขั้นต่ำวันละ เจ็ดร้อย บาท โหตัวเลขนี้มันมันสำคัญยังไงฮะกับระบบทั้งหมด
ๆ อืม ตัวเลข เจ็ดร้อย บาทนี้น่าสนใจมากค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นความพยายามจะสร้างเอ่อมาตรฐานคุณภาพชีวิตให้เขาเลย
อ๋อครับ
การตั้งเป้าแบบนี้มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าเราอยากยกระดับอาชีพนี้ ให้มีทั้งรายได้ที่มั่นคง แล้วก็มีศักดิ์ศรีด้วย ซึ่งจริง ๆ มันจำเป็นมากนะคะ กับงานบริการแบบนี้
ครับผม
แล้วพอบุคลากรเขามีรายได้พอเนี่ย มันก็ส่งผลดีไปถึงบริษัทจัดการขยะด้วยนะ คือลดปัญหาคนขาดแคลน อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการลงทุนอื่น ๆ ตามมาอีก
เช่น พวกอุปกรณ์หรือระบบรีไซเคิลที่เขาพูดถึงในเอกสารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พวกอุปกรณ์ทันสมัย การพัฒนาระบบรีไซเคิลต่าง
มีอีกประเด็นหนึ่งผมว่าเออน่าสนใจมาก คือเรื่องเงินสนับสนุน ปกติเราอาจจะมองว่าเป็นการบริจาคช่วยเหลือสงเคราะห์อะไรแบบนี้ แต่ในเอกสารนี้เขาเสนอให้มองเป็นรางวัลของการเสียสละของคนที่ทำงานดูแลเมืองให้เรา แนวคิดนี้มันส่งผลยังไงบ้างครับ ทั้งคนให้คนรับเลย
ๆ โอ้ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ การเปลี่ยนกรอบความคิดตรงนี้คือมันยกระดับความสัมพันธ์เลยนะ จากเดิมที่อาจจะรู้สึกว่าเป็นภาระหรือทำบุญเฉยๆ
ครับ
กลายเป็นว่าผู้สนับสนุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือธุรกิจ ก็จะรู้สึกเหมือนเป็นเอ่อผู้ลงทุนในความสะอาดสุขภาพของเมืองตัวเอง
อ๋อ เหมือนเรามีส่วนร่วมจริง
ใช่ค่ะ เป็นการยอมรับว่างานเก็บขยะเนี่ยมันคืองานบริการที่จำเป็น มีคุณค่า คนที่ทำคือคนที่เสียสละเพื่อเราทุกคน การให้แบบเนี้ยมันเลยสร้างความภูมิใจ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออเราก็ต้องรับผิดชอบขยะที่เราสร้างขึ้นมาด้วยนะ
ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ให้เงิน แต่ให้เกียรติด้วย
ถูกต้องค่ะ คือการให้เกียรติให้การยอมรับในความสำคัญของงานเขา
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ เขาเสนอรูปแบบความร่วมมือยังไงบ้าง ที่บอกว่าเอ่อทุกคนมีส่วนร่วมได้ง่าย ๆ อย่างคนทั่วไปอาจจะ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อเดือน เด็กๆ อาจจะบาทเดียวอะไรแบบเนี้ยส่วนธุรกิจก็คิดตามปริมาณขยะ ห้าถึงสิบ บาทต่อตัน กลไกแบบนี้มันจะช่วยให้ยั่งยืนได้จริงไหมครับ
คือเขาออกแบบมาเพื่อกระจายความรับผิดชอบ แล้วก็ให้คนมีส่วนร่วมเยอะๆค่ะ ข้อดีคือมันไม่ได้พึ่งแหล่งทุนใหญ่ๆที่เดียวไงคะ
ครับ
เงินจากคนทั่วไปแม้จะดูเล็กน้อยต่อคนนะ แต่พอมันรวมกันเยอะๆ มันก็เป็นก้อนที่มีความหมาย ส่วนของธุรกิจที่คิดตามปริมาณขยะอันนี้ก็เออค่อนข้างแฟร์ดี คือใครสร้างขยะเยอะก็รับผิดชอบเยอะหน่อย
ครับผม
ที่สำคัญคือในเอกสารบอกว่าเงินตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์สองทางเลย คือ หนึ่ง ไปช่วยลดภาระหนี้สินเดิมๆของบริษัท ซึ่งมักจะเป็นปัญหาใหญ่
อ๋อครับ
และ สอง ก็คือเอาไปเพิ่มรายได้โดยตรงให้คนทำงานได้เลย
แก้ทั้งระบบทั้งคนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แก้ทั้งโครงสร้างองค์กรแล้วก็ตัวบุคลากรไปพร้อมๆกันเลย สร้างความแข็งแรงจากข้างในออกมา
โห พอฟังแบบนี้ผลลัพธ์ที่เขาคาดหวังมันดูเชื่อมกันไปหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องคนเก็บขยะมีรายได้ มีศักดิ์ศรีมั่นคงขึ้น บริษัทก็แข็งแรง เมืองสะอาด สุขภาพคนดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือนระบบนิเวศเดียวกันเลย คือมันไม่ได้แยกส่วนกัน พอคนทำงานเขามีกำลังใจ มีรายได้ดี ระบบการเก็บการจัดการขยะ มันก็ต้องมีประสิทธิภาพขึ้นอยู่แล้ว
จริงครับ
เมืองสะอาดขึ้น คนก็สุขภาพจิตดี สุขภาพกายดี ลดค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพระยะยาวไปอีก แล้วภาพลักษณ์เมืองดีขึ้น มันก็ดึงดูดท่องเที่ยว การลงทุน เศรษฐกิจก็ได้ประโยชน์
ครับ
สุดท้ายเลย การจัดการขยะที่ดี โดยเฉพาะรีไซเคิลเนี่ย มันก็คือลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรง ลดการใช้ทรัพยากรใหม่ๆ ลดปัญหาขยะล้นเมือง ทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือองค์ประกอบของความยั่งยืนจริง ๆ ที่มันส่งผลดีต่อสังคมเราในระยะยาวมาก
ครับ สรุปจากที่เราคุยกันมา เอกสารแนวทางสู่เมืองสะอาดและยั่งยืน ก็ชี้ให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า เมืองที่น่าอยู่ ระบบจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันเป็นไปได้จริง แต่มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆ ส่วนจริงๆ
ๆ ใช่ค่ะ
คนเก็บขยะคือคนทำงานสำคัญ บริษัทจัดการขยะเป็นกลไกหลัก ส่วนพวกเราทุกคนก็คือพลังขับเคลื่อนสำคัญ
ค่ะ พอเราพิจารณาแนวทางพวกนี้แล้วเนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคำถามที่เออไม่ได้มีคำตอบเป๊ะๆในเอกสารนี้ คือนอกเหนือเรื่องเงินสนับสนุน การเปลี่ยนมุมมองให้เป็นรางวัลของการเสียสละแล้วเนี่ย มันจะมีกลไกทางสังคม หรือทางวัฒนธรรมแบบอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่เราพอจะสร้างขึ้นมาได้ เพื่อช่วยเสริมเรื่องการยอมรับการยกย่องคุณค่า แล้วก็ส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของพี่ๆคนทำงานเก็บขยะในชุมชนของเรา ให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นไปอีก อืม อันนี้น่าคิดต่อค่ะ